จอดรถ ตั้งขาตั้งแล้วจะล้มแบบนี้นะครับ ให้ทำการตั้งขาตั้งคู่ จากนั้นเอาสปริงที่ขาตั้งตรงนี้ออกโดยทำการพับลวด แล้วนำมาเกี่ยวที่ปลายสปริง จากนั้นก็ดึงออกได้เลยนะครับ เอาสปริงออกนี่นะครับ สาเหตุก็คือขาตั้งหลวมที่ด้านหลังจะมีน็อตอยู่ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ทำการหมุนออก เมื่อหมุนน็อตตัวเมียออกแล้ว ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด ทำการหมุนน็อตตัวผู้ออก จากนั้น ก็เอาขาตั้งออกได้เลยนะครับ ทำการตีเพื่อให้ขาตั้งบีบเข้าหากัน เมื่อได้แล้ว นำขาตั้งไปประกอบ ได้เลยนะครับ ใส่ขาตั้ง หมุนน็อตตัวผู้เข้า หมุนน็อตตัวเมียเข้า หมุนให้แน่นทั้งสองตัว เสร็จแล้วใส่สปริงที่ขาด้านหนึ่งก่อน ใช้ไขควง เกี่ยวขาสปริงอีกด้าน แล้วงัดเข้าได้เลย เสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ขาตั้งรถจักรยานยนต์เอียงเวลาจอด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ